สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ต้นนาโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีนะครับอ่า วันนี้นะครับจะพาไป ดูในเรื่องของการล่องแพนะครับเป็นเชิงลักษณะท่องเที่ยวหลังจากที่อบรมใน ห้องวิชาการมานะครับช่วงบ่ายก็จะมีการออกไปเที่ยวนะครับล่องแพอ่ะตามไปนะครับ <laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เอาดังๆหน่อยเร็วเสียงดังๆหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม อ่าเราจะไปทัศนศึกษาใช่ไหมไปดูเหยี่ยว อ่าเราจะไปดูเหยี่ยวนะฮะไปดูทัศนศึกษาแล้วก็ชายเลนในเรื่องของการปลูกป่าเพื่อลดอ่า PM สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะ
ครับผม ข้างหลังเชิญนะครับ ข้างหลังเชิญนะครับ
เชิญครับเชิญครับ โอ้โห
รบกวนเดินไปข้างหน้าก่อนนะครับเดินไปข้างหน้าก่อนนะครับ
โอ้โหคนเยอะ
แน่นครับ
แน่นมากเลย เหมือนเหมือนตอนที่พี่ไป แก่งแก่งอะไรนะ
พี่อุ้งพี่อุ้งเดี๋ยวเราพี่อุ้งเราอยู่ท้ายๆเดี๋ยวให้เขาขึ้นหน้ากัน ไม่มีอีกข้างหลังอีกบานเลย พี่เขารออยู่อ่ะใคร ใครไอ้นิ้ง เปิดตะเปิดทางหน่อยให้พี่เขาเดินหน่อย
โอ้แพ อันนี้แพอันนี้แพแพ
มามาน้ำนี่น้ำมางี้
อะโดนได้เอามาหลายคนแต่ตาสร้างมันบ่ฮักถึงสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากห่วงชีวิต กับแม่ แล คำเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างดังไม่ดังไม่ดีอย่างนี้นี่เด้อสมพาทานั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยติดต่อ พอด้านหลังเจาะเจาะฮิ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  น้องเวทีว่าไงคะ น้องเวที ขอบคุณค่ะ เอาฮันนี่เอาหยังเอาบ่ลูกไผ่นอคือมาสวยเทละนางมางามเทละน้องแค่ละน้องละมีแฟนแล้วไปยังมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำ เอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงลงปาโทปากมาเป็นตาอ่อนซ้อนสมหิงตั้งแต่ยังละอ่อน